อ้าวหนึ่งไป นี่อาจารย์ผมครับอาจารย์ดูอาจารย์ผมไว้ดูอาจารย์ผมไว้ นี่แบกน้ำหนักด้วยนะเนี่ยร่มตัวใหญ่ อ้าวไปแล้วไปแล้ว มานี่ นี่ ดูไว้ ดูไว้ดูไว้ ค่อยๆค่อยๆ กำลังจะไปแล้วกำลังจะไปแล้ว ลมพับแล้วลมพับข้างหนึ่ง อ้าว จะลอยแล้วจะลอยแล้ว ยังลากไปเรื่อยๆลากไปเรื่อยๆ เอาละลอยแล้วลอยแล้ว เอาลอยแล้วเข้าป่าแล้วตอนนี้อ๋อแต่อาจารย์ผมคนทนแน่นอน เออ ยอดสุดยอด เอาล่มลงแล้วล่มลงแล้ว โอ้